ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาต อ่ะอ่ะอ่ะไม่เป็นไรอย่างที่บอกคือเขาว่ากลัวเพราะว่าตัวผมอ่ะกลิ่นหมามันเปะปะ อาการอย่างเงี้ยแสดงว่าน้องหมาเขารู้สึกไม่ปลอดภัยถอยไปถอยมาแสดงว่าจริงๆแล้วตัวเนี้ยความกล้าไม่ได้สูงแต่ตอนเนี้ยในมุมของเขาว่าเขารู้สึกว่าเขาอะคือจ่าฝูง เก่งมาก มา อุโนะมา อุโนะ มา เห็นร้านอุโนะมา เห็นหางไหม อ่าคราวนี้วิธีผมเนี่ยอาจจะประหลาดกว่าคนอื่นนิดนึงคือผมอ่ะจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับการสั่งนะแต่ผมจะให้สำคัญกับความคิดนี่คือความคิด หางไหม อุโน่มันดื้อตาใสเนาะหน้าตามันน่ารักน่ารักสีมันสวยสวย เก่งมาก อะไรวะพูดเสียงดังหน่อยก็ตกใจเหวออุตส่าห์จะจริงแล้วว่าสอนได้นะแต่ต้องใจเย็นระดับหนึ่งแหละพื้นฐานของเขาคือขี้กลัวแล้วพอมันมีมันมีเสียงอะไรปุ๊บอะมันเลยกลายเป็นแบบสมาธิสั้นอะ
โอ้ครับ
อุ้ม กูจับเห็นหูไหมหูหายแล้ว อย่างเช่นผมจะปล่อยนะ อุโน่ไปได้ลูก อุ้มเนี่ยเห็นไหม
ง่าย
ง่ายป่ะง่ายป่ะง่ายป่ะ
ง่ายมากเลย
เออมันจะเป็นภาพจำ
What you gonna do? What you gonna do when they come for you?
คำเตือนครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา แต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทย รับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับ สุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะ
แสดงว่าน้องหมาเขาเฝ้าเรานะเขารักเราแบบจ่าฝูงรักลูกฝูง
อืม
เราทำสัญลักษณ์ไปเรื่อยๆครับแล้วปลดล็อกน้องหมาเวลานอนนะครับเขาจะนอนหลบไปใกล้ๆเราเลย
เอาออกข้างนอกสายจูงแค่คนเดินผ่านปุ๊บหยุด
กลัว
กลัวหยุดแล้วก็ถอย ไม่กล้า
เขย่าหน่อยดิ คุยกันไปเอาน้องหมาเป็นหลักอุโน่มา เห็นไหมเริ่มชินเก่งฉลาดเก่งมากครับอุโน่ เก่งมากครับเห็นไหมไม่ต้องใช้ reward training แล้วเนี่ยผมไม่ได้ถือขนมละอ่ามันคุ้มที่จะคิดนะอ่า ต้องนิ่มนวลเนี่ยคุณชายลองนะครับคุณเจ้าของลองอุโน่อุ้มแล้วอุ้มแล้วเราจะมาหวีกัน ชมเก่งมาก
เก่งมาก
แล้วก็คุณลองเอาหวีนะเอาแค่ ปึ๊บอุโน่เก่งมาก
อุโน่เก่งมาก อุโน่เก่งมาก
ใช่เนี่ยจะจะชี้นำอะไรอ่ะผมอยากให้เก็บทุกแต้มให้อุโน่มันเอาเหมือนกันนะ reaction ที่ไม่ดีที่เขาออกมาอย่าให้ราคา อย่างเงี้ย เหมือนเห่าเถียงอ่ะ จะเลือกทางเขาครับไม่ A ก็ B หมาที่ความผูกพันกับเราดีครับความรักดีอะไรดีหมดกับชมในจุดที่เรา happy นะอูโน่มาแล้วเก่งมากครับไม่มีหนมเห็นไหม เดี๋ยวรอจังหวะนับสิบเรียกชื่อแล้วชมนะครับ
โน่เก่งมาก
ถูก bookmark ไว้ อันนี้ครับ พอเราชมอย่างนี้บ่อยๆเข้าอ่ะ อูโน่จะพยายามตื่นตัวคำว่าตื่นตัวคือใช้สติกับคนมากขึ้น แล้วแบมือให้เลย ถูก
อูโน่มา
ชมก่อน เก่งมาก
เก่งมาก
เข้า ปิดเลย ใช่ ถ้าเห่าปุ๊บปิดเลย เข้า เรียกชื่อชมก่อนนะ
อูโน่เก่งมาก
แล้วขนมหนึ่งชิ้น ถูกนะครับ เรียกชื่อชมก่อนนะครับ
อูโน่เก่งมาก อูโน่เก่งมาก
เขาฉี่ให้ชมชมก่อนทีหนึ่งอ่ะ เรียกชื่อแล้วชมเลย
อูโน่เก่งมาก
อ่ะ เราเก็บให้หมดเลยนะ อาจจะดูแบบหูยอย่างนี้ต้องคุยกับลูกทั้งวันไหม ถ้าเป็นไปได้ก็คุยไปเลยครับ ถ้าเขาทำดีก็ มันแย่ประสาทเนาะ มันเหมือนแบบว่า เฮ้ย ฉันเอาออกมาแล้ว เล่นกับฉันเปล่าอะไรอย่างเงี้ย นี่เห็นหางไหมหางคลายตัวอีกแล้ว เห็นไหมถ้ากัดของเล่นอยู่ แล้วภาษาร่างกายคือหางคลายตัว อันนี้คือเขาเล่นด้วยความผ่อนคลายนะ
ก็จะเห่าครับผม
ไม่แต่ไม่ได้ทุกครั้งถูกไหม
แทบจะทุกครั้งเลยครับผม
อ๋อ
ส่วนมากนะครับ
ลองเลยตอนนี้อ่ะเปิดก๊อกเลยอ่ะ ปิด ชม
เก่งมาก
ถูก นี่คือจังหวะครับ เปิดอีกที ปิด ชม
เก่งมาก
นี่ไง เราสอนให้เขาคิดเลือกสิ เลือกสิว่าจะเห่าไหม อีกที
อูโน่เก่งมาก
ถูกครับ อ่ะ อีกสักทีได้ไหมครับ ชม
อูโน่เก่งมาก
ถูก เห็นไหม เห็นหูไหมอ่า นี่แหละ ให้เขาคิดง่ายๆครับ A B
อูโน่เก่งมาก
ถูก เห็นไหม จะมีความกระตือรือร้น เฮ้ย เรียกชื่อฉันทำไม ก็จะพยายามคิดเยอะขึ้นครับ ถ้าเราสอนให้เขาคิดแล้วเชื่อบ่อยจนเป็นเรื่องนิสัยครับ เวลาไปข้างนอก เดินนั่งรถนั่งรถเข็นเงี้ย เดินตามห้างเงี้ย แล้วอุโน่ไม่เห่าเลย น่ารัก กระซิบไปเลยครับ อุโน่เก่งมาก หรือที่ผมเล่นตอนแรก อุโน่มา อันนั้นน่ะคือบังคับเพื่อมาเอา reward แต่ไออย่างเงี้ยคือสอนให้เขาคิดเลยว่า เฮ้ย อยู่เฉยๆ ทุกคนฉัน happy เหรอ อ่า ไม่ใช่คือคุณต้องแยกให้ดี แล้วคราวนี้คุณ happy กับเรื่องอะไรของอุโน่เนี่ย คุณจัดการ create เอาเอง ดูน่ารักไหมนั่งก่อนขอจังหวะหนึ่ง ถ้าเราเผลอให้ไปจังหวะที่สอง เราโดนมันหลอกกินหนม คิดตลอดเวลา ง้อตลอดเวลา ไอ้จังหวะน่ารักเนี้ย ผมไม่ได้เถียงแล้วไม่น่ารัก น่ารัก ก็น่ารักอ่ะ ไม่ไม่ให้หมา เพราะว่าเขาอ่ะกำลังหลอกกินหนม ไม่ได้นะ ต้องรอจังหวะนิดนึง อ่ะ รู้เยอะไอเนี้ย บอกแล้วมันฉลาดแต่มันขี้กลัว มันเลยดูแบบสอนอะไรมันก็ไปไม่สุดทาง อ่ะ เอาเลย
อูโน่มา
แบมือ ให้ อ่า
อูโน่มา
ถูก
เขาชอบนั่งแบบเนี้ยขาเขาไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหม
ไม่เป็นไร หมาขี้เกียจ
อ๋อ
ขี้เกียจตั้งตัว แล้วก็สังเกตนะ พอน้องหมาใช้สมองหรือมีหน้าที่ duty บ่อยๆเข้าครับ เขาจะเดินแทนวิ่ง เพราะมันมีสติไง มันจะค่อยๆเดิน มันไม่จำเป็นต้องทำอะไรไวๆ เพราะมันไม่ต้องป้องกันตัวมันเอง มันทุกวันเลยนะ แต่มันไม่ฉลาดสักที เพราะมันไม่รับ มันรับ มันรับสารไม่ตรง อ่ะเนี่ยเดี๋ยวนับสิบ ชมใหม่